จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเตรียมพร้อมด้านการค้าเศรษฐกิจและการลงทุนรองรับการเปิดประเทศหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า Ms.Raushan Yesbulatova เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐคาซัคสถานประจำประเทศไทยพร้อมคณะเดินทางเยือนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างเป็นทางการ โดยเข้าพบนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อหารือด้านสภาพเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรมภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตลอดจนหาแนวทางความร่วมมือด้านการค้าเศรษฐกิจและการลงทุน ซึ่งเป็นการเตรียมพร้อมในการรองรับการเปิดประเทศหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยการให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการทูตเศรษฐกิจ ความร่วมมือด้านการค้าเศรษฐกิจและการลงทุน ระหว่างประเทศไทย และสาธารณรัฐคาซัคสถาน รวมถึงการพัฒนาความร่วมมือด้านเกษตร ที่ไทยมีประสบการณ์สูงในด้านนี้ โดยเฉพาะการแปรรูปสินค้าเกษตร ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ไทยยังเป็นผู้ผลิตข้าว อาหารทะเล และผลไม้เขตร้อนใหญ่ที่สุดรายหนึ่งของโลก